สวัสดีครับ วันนี้เอาวิธีการใช้งานนะครับ มาแนะนำนะครับ ก็ เมื่อส่งไปแล้วลูกค้าต้องทำยังไงนะครับ เบื้องต้น ก็จะห่อไปส่งไปให้นะครับ เบื้องต้นก็แกะออกมาดูรายละเอียดความเรียบร้อยก่อนนะครับ ว่ามีตรงไหนแตกหักไหมนะครับ ก็ วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็ ดูรอบๆนะครับ ก็จะมีปลั๊กนะครับปลั๊กไฟที่ส่งไปให้นะครับ อยู่ในตู้นะครับ ก็เอามาเสียบนะครับ เอามาเสียบกับตัวฐานปลั๊กนะครับ เสียบทิ้งไว้ 3-5 นาทีนะครับ ให้ switching มันได้ run นะครับ ได้ อุ่นเครื่องของมันนะครับ แล้วก็มาดูที่ โวลต์แบตเตอรี่นะครับโวลต์กระแสไฟนะครับ จะขึ้นอยู่ประมาณ 14.2 โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับที่ตั้งไปให้ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ เปิดติดปิดดับนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปรีเสียบไมค์นะครับ ได้2ช่อง ก็ปรับได้ตามที่ เขียนไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวรับบลูทูธนะครับเล่น USB SD card นะครับ FM นะครับ ตัวล่างก็เป็นปรีหลักนะครับ ปรีหลัก เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นก็ เมื่อไปเสียบครบ 3-5 นาทีแล้วนะครับ ก็เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ขึ้นนะครับ ไฟจะติดนะครับ ไฟจะติดแบบนี้เลย ก็แนะนำนะครับ ปุ่มปีนะครับ ตัวนี้จะเป็นแยกกลางกับแหลมนะครับ เอาไว้ตรงกลางก็จะออกทั้งสอง เอาไว้ข้างใดข้างหนึ่ง เสียงกลางกับแหลมก็จะแยกกัน ส่วนตัวที่2นะครับ ที่เขียนว่า volume ก็จะเป็นปรับเสียงกลาง แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น sub volume นะครับ ก็เป็นปรับเสียง sub bass นะครับ เมื่อกี้มีสายเข้านะครับ ก็เมื่อเปิดนะครับ ก็ถึงปรับนะครับ ปรับเสียง ก็มาดูที่บลูทูธนะครับ ถ้ามันขึ้น BT กระพริบอย่างนี้ก็คือมันขึ้นค้นหาสัญญาณนะครับ เราก็เอาโทรศัพท์ของเรานะครับ มาเปิด บลูทูธนะครับ อันนี้ปิดเพลงไว้ก่อน อันนี้ผมล้างชื่อออกแล้วนะครับ เพื่อจะให้ ดูกันง่ายๆนะครับ ก็เข้าไปที่บลูทูธเลยนะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ มาสังเกตข้างล่างนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ได้นะครับ ค้นหา มันจะชื่อนี้นะครับ BT Speaker นะครับ มันก็จะขึ้นให้เรากดจับคู่นะครับ เนี่ยแค่นี้ก็ได้เลยนะครับ แล้วมาดูนะครับ มันจะขึ้น BT ค้างนี่ก็คือเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ก็ถ้าในกรณีที่เชื่อมต่อหาไม่เจอนะครับ กดคำว่าโหมดนะครับ เปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นโหมด FM นี่เป็นโหมด AUX นะครับ นี่เป็นโหมดบลูทูธเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ค้นหาตามที่แนะนำก่อนหน้านี้นะครับ มันก็จะเชื่อมได้นะครับ อันนี้ถ้ามันได้ล็อกแล้วก็เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์มาก็เชื่อมหากันเองนะครับ แล้วเราก็ไปเปิดเพลงได้เลยนะครับ โทรศัพท์ผมจะเร่งไว้อยู่ประมาณขึ้นสุดแล้วก็ลง2ขีดนะครับ แล้วก็มาฟังกันดูนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์แต่ละรุ่นเสียงเอาพุตไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เท่ากัน ส่วนเล่นนะครับ ผมก็จะปรับให้ ถ้าเล่นยาวหน่อยก็แนะนำไม่ควรปรับเกินเกณฑ์เที่ยงนะครับ เพราะว่าก็ตามสเปคมันนะครับซับ10 นิ้ว180นะครับ เราจะเอาแรงเข้า12มันก็เล่นยากหน่อยนะครับ เพราะว่าส่วนมากก็มีโอกาสไม่ได้นะครับ อันนี้พูดกันตรงๆนะครับผม ก็ปรับจะฟังง่ายหน่อย แล้วก็ปรับเสียงกลางขึ้นก่อน
กลัวเธอจะมีชู้ก็เพราะอยู่
นะครับ แล้วก็ปรับกลางขึ้นฟังระดับไหนก็ปรับซับตามนะครับ จะได้ง่ายนะครับ
ใจที่ฉันเคยตามหาดีกว่าใครทุกคนดาราที่ฉันเคยผ่านมาไม่ต้องกังวลฉันไม่ไปไหน
อันนี้โทรศัพท์เวลาเบสขึ้นมันเสียงจะ drop นะครับ
เธอยังมั่นใจในตัวของฉันแม้ฉันเป็นคนที่เอาแต่ใจ
ให้ฟังซับนะครับ ไม่รู้ได้ยินเปล่า ต้องใส่หูฟังนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับใช้งานเบื้องต้น ก็ก่อนปิดนะครับ ปิดก็เอา2ตัวนี้ลงเหมือนเดิมแล้วก็ปิดสวิตช์นะครับ ปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมที่ลูกค้าถามว่าจะไปต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ยกฝาบนนะครับขึ้นมา จะมีตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้ปีเสียบไมค์ด้วยนะครับ ให้ถอดสายที่มาจากบลูทูธนี่ครับ สายนี้นะครับ สายนี้มาจากบลูทูธถอด input นะครับ input ออกนะครับ ถอด input ออก แล้วก็เอาสาย AUX นะครับ ที่จะเสียบเข้าคอมมาเข้านะครับ แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่เอาผ่านปีใหม่นะครับ เราก็สามารถเอามาเสียบช่อง CD ได้เลย แล้วก็เข้าคอมได้เลย ถ้าเสียบช่อง CD ข้างล่างนะครับ เราต้องมากดปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเปลี่ยนย่านนะครับ สังเกตมันจะมีกดลงเป็น CD กดออกเป็น AUX นะครับ เพราะว่าตัวปีใหม่จะไปเข้าของ AUX นะครับ ถ้าเราเอาคอมเข้าเราเข้า CD ก็ได้นะครับ หรือถ้าเราจะใช้ปีใหม่ เราต้องมาเข้า Input ของปีใหม่นะครับ ก็แค่ถอดตัวรับบลูทูธออกนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้ มีข้อสงสัยนะครับ ก็โทรมาถามหรือแชทมาถามได้นะครับ วันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ พร้อมวิธีการใช้งาน สวัสดีครับ